ชิบหาย สวัสดีครับพบผมเอสเอฟฟักนะครับวันนี้เราจะมาเกณฑ์คนกันนะครับใช้ปืนพกในแมปสไนกันนะครับผมไปเลยครับ ของเรา นี่อาวุธของเราครับผม เราจะไปดูในโรงพยาบาลกันว่ามีคนหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยมีคนตามมา บอกแล้วผมสัมผัสได้ นี่คือเป็นเหยื่อรายแรก
โคตรโหดกระโดดยิง
เรียบร้อย motherfucker มีคนครับมีคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวียจริง อุ้ยอุ้ยเวียจริง ชวนชวน
โคตรโหดกระโดดยิง
นี่ตายสอง อุ้ยมาอีกตัว อุ้ยมาสองเลยว่ะ เฮ้ย
โคตรโหดกระโดดยิง
โอ้โห ยังไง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  ยังไงยังไง ผมหมุนครับหมุน หมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลย หมุนใหญ่เลยหมุนใหญ่เลย
โคตรโหดกระโดดยิง
เฮ้ยในโรงพยาบาลมี มันกระตุก อุ้ย ตาย
Connection lost.
โคตรโหดกระโดดยิง
เจ้าเฮ้อ โคตรโหดกระโดดยิง ตายกัน เรามาจุดนี้กัน เหมือนเดิม เอาห้าว
โคตรโหดกระโดดยิง
นี่ไงห้าว โคตรโหดกระโดดยิง เดี๋ยวครับ ไง จูจูจู จู ชิบหายอ่า สำหรับวันนี้ก็นี่ครับ คลิปก็ฝากกดไลค์แชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ